การปลูกยูคาลิปตัส นะครับเกษตรกร หน้าฝนเขาก็จะทรงๆตัว ไม่ค่อยโตแบบพุ่งเท่าไหร่ นะครับโตเหมือนกันแต่โตแบบเอื่อยๆช้าๆนะครับ อย่างเงี้ย อย่างนี้นะครับดูช้าๆนะทุกท่าน K7 ทุ่งนานี่แหละของผมนี่แหละ เขาจะโตแบบก้าวกระโดด ตั้งแต่เดือนพฤศจิกาธันวาขึ้นไป นะครับ นี่คอยดูนะจุดเนี้ย ประมาณ หลังปีใหม่ไปอ่ะดูความ โตความใหญ่ของเขา เขาจะพุ่งปี๊ดเลยล่ะทุกท่าน หน้าฝนเขาจะไม่ค่อยโตหรอกยูคาลิปตัส เขาจะโตแบบเอื่อยๆช้าๆ เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวพอตกแล้ง หมดฝนว่ะ เอาเรื่องแล้วเขาเนี่ย ก็สวยงามตามท้องนาไปทุกท่าน <coughs> ฝากถึงเกษตรกร ที่อยากจะเปลี่ยนจาก นาข้าวมาเป็นสวนยูคา หรือว่าที่นาดอนนะครับ ก็ต้องรีบ วางแผนในใจนะครับหลังจากที่เกี่ยวข้าวไป ส่วนนาดอนก็คือ บางคนอาจจะไม่ได้หว่านข้าวไว้ ต้องรีบปลูกเลยนะครับตอนนี้ เนื่องจากมีคอมเมนต์จาก พี่น้อง ชาวเกษตรกรชาวสวนยูคา ได้สอบถามมานะครับ สำหรับนาดอนที่ว่างเปล่าเนาะ ไถสองหน ไม่ต้องตากดินนะครับ ไถรอบแรกรอบสองแปรเลย นะครับดึงเส้นปลูก ในขณะที่ เราจะลงมือปลูกหรือว่าลงมือไถ เราต้องมีการสั่งกล้าพันธุ์ มาไว้อยู่ในมือแล้ว ทุกท่าน มันจะได้ไว เพราะอะไรเพราะว่าถ้าปล่อยไว้เราไถสองหนก็จริงแต่กล้าเรายังไม่ได้มาอยู่ที่ในมือเราเนี่ย มันจะทำให้ดินแห้งนะครับ ทำให้ดินแห้งเวลาปลูกเราจะได้รดน้ำ ถ้าดินทรายเนี่ย เราจะไม่ได้รดหรอกถ้าเราปลูกช่วงนี้ทุกท่าน ถ้าดินทรายนะ ผมถึงบอกว่าให้รีบ ดำเนินการแล้วก็รีบวางแผนการปลูกแต่เนิ่นๆ การปลูกยูคาในทุ่งนา มันไม่เหมือนการปลูกบนที่โคก นะครับ บนที่โคกก็คือมันยังมี โอกาสให้อยู่นู่น ช่วงพฤษภาเมษานู่น ฝนใหม่นะครับ ทุ่งนาเราต้องชิงปลูกก่อน คือเวลาฝนมาเวลาเข้าหน้าฝน ยูคาเราก็จะได้โตแล้วนะครับ ยูคาเราก็จะตกไป อายุก็จะได้ถ้าปลูกช่วงนี้นะครับปลูกช่วงนี้ ช่วงพฤศจิกาเนี่ยเกี่ยวข้าวเสร็จ ยูคาเราก็จะอายุ 5 เดือน 6 เดือนแล้วนะครับ กว่าจะถึงพฤษภามิถุนา ยูคาเราท่วมหลังคารถไถแล้วทุกท่าน เราก็ไม่ต้องไปกลัวน้ำมีน้ำยูคาเราก็ไม่ตาย นะครับ ฝากถึงเกษตรกร ผู้ที่จะเปลี่ยนจากนาข้าว มาเป็นสวนยูคานะครับ ต้อง K7 นะครับลงทุ่งนาเน้นๆ K7 อย่างเดียวเลย พันธุ์อื่นไม่ต้องไปคุยนะครับ เอา K7 อย่างเดียว เลือกกล้าเกรด A ถ้าเริ่มต้นผิดมันก็ผิดไปตลอดถ้าเริ่มต้นดีก็ไปได้ดีทุกท่านขอบคุณครับ